แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ BYD Sealion 7 ปี 2025 ฉบับแปลเป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 800 คำ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถ SUV ไฟฟ้าที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ BYD Sealion 7 รุ่นปี 2025 ถ้าคุณติดตามวงการรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว จะรู้เลยว่า BYD มาแรงมากด้วยนวัตกรรมที่ก้าวกระโดดดีไซน์ล้ำยุค และราคาที่เข้าถึงได้ sealion 7 อาจเป็นรถคันที่ทำให้คนรัก SUV ตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้รถ EV ได้เลย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน sealion 7 มากับรูปลักษณ์ที่ดูโมเดิร์นแต่แฝงความแข็งแกร่งไว้ได้อย่างลงตัว เส้นสายของตัวรถดูลื่นไหลสะอาดตามือจับประตูแบบเรียบเนียนเข้ากับตัวถัง กระจังหน้ากว้างที่ให้ความรู้สึกดุดัน แต่ไม่ดูเยอะจนเกินไปไฟหน้าเลดแบบคมเฉียบพร้อมกับไฟท้ายเลดแบบพาดยาวเต็มความกว้างซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ของรถ EV ระดับพรีเมียม เข้าสู่เรื่องของสมรรถนะ sealion 7 ถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 ที่ BYD พัฒนาขึ้นมาเองมีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมอเตอร์คู่ รุ่นขับล้อหลังมีกำลังประมาณ 230 กิโลวัตต์ หรือราวๆ 308 แรงม้า ส่วนรุ่น AWD ให้พลังสูงถึง 390 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 523 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 670 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับรถ SUV อัตราเร่งก็น่าประทับใจรุ่นขับ 4 สามารถทำ0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่ถึง 4 วินาทีนั่นคือระดับรถสปอร์ตเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียวการควบคุมก็ทำได้ดีเกินคาดตัวรถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำเพราะแบตเตอรี่ติดตั้งไว้ใต้ท้องรถ ช่วยให้เข้าโค้งได้มั่นคงช่วงล่างจูนมาได้พอดี และระบบ AWD ยังช่วยกระจายแรงบิดไปแต่ละล้ออย่างชาญฉลาดทำให้ขับบนถนนเปียกหรือทางลูกรังเบาๆได้สบาย เรื่องระยะทางก็เป็นอีกจุดที่ BYD ทำได้ดี sealion 7 ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยอายุการใช้งานและความจุพลังงานสูงรุ่นพื้นฐานให้ระยะทางประมาณ 550 กิโลเมตร ส่วนรุ่นสูงสุดให้ได้ถึง 700 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC แต่ถ้าเป็นการใช้งานจริงน่าจะอยู่ที่ราวๆ 500 ถึง 600 กิโลเมตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับ SUV ไซส์กลางถึงใหญ่ การชาร์จก็ทำได้รวดเร็วรองรับชาร์จเร็ว DC สูงสุด 150 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 30%ไปถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 30 นาที และยังรองรับระบบ V2L หรือ Vehicle to Load ที่สามารถใช้รถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์อื่น หรือแม้แต่รถคันอื่นได้เหมาะสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งหรือใช้งานนอกสถานที่ เข้ามาดูในห้องโดยสารจะรู้สึกถึงความล้ำยุคแต่ใช้งานได้จริง หน้าจอกลางขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วหมุนได้ใช้ระบบ D-Link เวอร์ชันล่าสุดที่ลื่นไหลรองรับแอปพลิเคชันจากภายนอกมากขึ้น หน้าปัดดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ขนาด 10.25 นิ้วดีไซน์ภายในเรียบหรูใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งพลาสติกนุ่มแถบโลหะและเบาะหนังวีแกนในบางรุ่น พื้นที่โดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะนั่งสบายโดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่มีระบบปรับไฟฟ้าอุ่นเบาะและระบายอากาศเบาะหลังรองรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ได้ 3 คนแบบไม่อึดอัด เพราะพื้นรถเรียบไม่มีคานกลางนอกจากนี้ยังมีซันรูฟพาโนรามาไฟสร้างบรรยากาศและลำโพงคุณภาพดีที่เติมเต็มประสบการณ์การขับขี่ เรื่องเทคโนโลยีและความปลอดภัยก็จัดเต็ม Sealion 7 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ระดับสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยให้อยู่ในเลนเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องรอบคันรองรับการขับขี่อัตโนมัติระดับ 2 บวกบนทางด่วนช่วยให้การเดินทางใกล้สบายขึ้นเยอะ สุดท้ายคือเรื่องราคาซึ่งเป็นจุดที่ BYD ทำได้โดดเด่นมากในประเทศจีนราคาของรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 240,000 หยวนหรือราวๆ 33,000 ดอลลาร์ส่วนรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ประมาณ 320,000 หยวนหรือประมาณ 44,000 ดอลลาร์แน่นอนว่าราคาต่างประเทศอาจสูงขึ้นตามภาษีนำเข้า แต่ก็ยังถูกกว่าคู่แข่งอย่าง Tesla Model Y Hyundai Ioniq 5 หรือ Ford Mustang Mach-E อยู่ดี สรุปเลยนะครับ BYD Sealion 7 คือ SUV ไฟฟ้าที่น่าจับตามองมากมีกำลังแรงเทคโนโลยีครบความปลอดภัยแน่นพื้นที่ใช้สอยเยอะและที่สำคัญคือราคาคุ้มค่า ถ้า BYD รักษาคุณภาพการผลิตและขยายเครือข่ายบริการได้ดี เชื่อว่าคันนี้จะขายดีแน่นอนแล้วคุณล่ะคิดว่า sealion 7 น่าสนใจกว่า Tesla Model Y หรือ Kia EV6 ไหม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่ในรีวิวรถคันต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อยากให้แปลแบบใช้คำพูดสบายๆ หรือสไตล์ทางการกว่านี้ก็ได้นะครับ บอกได้เลย